มาแล้วครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Evolution Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาปลดล็อกนะผมระบบ Artifact กันนะผมนี่เป็นระบบแบบอุปกรณ์สวมใส่อ่ะสิ่งประดิษฐ์อะไรอย่างนี้นะผม ซึ่งผมไปปลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็แบบนี่ไงใส่มาโชว์ก่อนเลยนะครับผมเป็นปีกนะครับนะครับผมเป็นไงโคตรเท่นะผมแต่ก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ละอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยเขาก็จะบวกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผ้าคลุมโดฟามิงโกนะครับบวกพลัง หนึ่งจุดหนึ่ง power นะครับอันนี้แล้วก็มาเป็นอ่าอันนี้น้ำเต้านะครับผมบวก หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วก็เป็นผมนะครับ ผมของโกคูขั้นสามนี่เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนนะครับไปปลดล็อกให้หมดเลยนะครับ ดูว่าต้องไปตีตัวไหนนะครับยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาปลดล็อกกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งแรกที่ผมแนะนำว่าต้องทำก่อนนะครับก็คือชิ้นนี้ครับผมนี่ เป็นโกคูนะครับผมเป็นโกคูอ่าเป็นผมของโกคูขั้นสามนะครับทำไมต้องทำอันนี้ก่อนนะครับ คืออันนี้เนี่ยเขาจะบวก power นะผม หนึ่งจุดสามห้า เอ๊ะมันก็แค่บวก power แต่ไม่ใช่ครับผมนี่ครับ มันมีบวกหนึ่งคิวด้วยนะครับ ถามว่าบวกหนึ่งคิวเนี่ยมันดียังไงนะครับ บวกหนึ่งคิวพอเราตีเนี่ยจะตีหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับนี่เราแบบจะฆ่าหนึ่งตัว แต่เราจะได้เบิ้ลสองเลยครับผมผมจะลองตีให้ดูนะครับโดฟามิงโกตอนนี้ผมอยู่ที่ ยี่สิบเก้าทับสิบห้านะครับ คือถ้าเราฆ่าไปเนี่ยมันก็จะเป็น สามสิบ ใช่ไหมคือถ้าเราไม่ได้ใส่หมวกโกคูเนี่ย แต่ถ้าเราใส่เนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบ สามสิบเอ็ด เลยครับ ก็จะบวกไป สอง เลย แต่ผมเนี่ยของผมมีไอ้นี่ด้วยครับทุกคน Defense สาม ซึ่งผมไปจบ Defense สาม เรียบร้อยนะครับแม่มีคนมาแบกสบายจริงๆนะครับ ซึ่งผมตีทีหนึ่งได้ถึง สาม ตัวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จาก ยี่สิบเก้า จะเป็นเท่าไหร่ ปาบแม่จะมาเป็นเท่าไหร่ก็ สามสิบสองอะสิ นี่เป็นไง โอ้โห ตีหนึ่งได้ถึงสามโคตรดีนะผมนี่ อันนี้ถึงแบบต้องทำก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบจบ quest เร็วๆนะครับไปะพูดยืดเยื้อแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราทำไล่ไปเลยแล้วกันนะผมไม่อยากจะข้ามเนาะ แต่ว่าแนะนำให้ไปทำโกคูก่อนนะครับ อันดับแรกครับโดฟามิงโก้นะครับ แน่นอนนะผมฆ่าโดฟาสิบห้าตัวก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ตีไปเลยครับผมสิบห้าตัวเนี่ยตีไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ผ้าคลุมมานะครับแล้วก็มาในสวนน้ำเต้านะผมนั่นก็คือตีมมาดาระนะครับนี่มาดาระอยู่ตรงไหนนะครับนี่ข้างหลังนี่แบบยืนเต็มเลยครับเราก็ตีไปเลยครับผมง่ายๆครับผมสบายๆนะครับ ต่อไปก็โกคูนะครับ นี่ตีตรงนี้เลย ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ใส่เลยครับยิงยาว อ่ะตีไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นของหัวหมูป่านะครับ แน่นอนครับ เห็นหมวกนี้ก็ต้องนึกถึงใครแน่นอนครับว่าหัวหมูป่าอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็ตีไปเลยครับสำหรับหัวหมูป่านะครับ หัวหมูป่าได้อะไรนะครับ เป็นบวกลักนะครับ หนึ่งจุดสามห้า แล้วก็เปิดตัวได้เพิ่มอีกสองตัวอันนี้คือแบบสำหรับสายสุ่มนะ เวลาเราจะสุ่มตัวอะไรเงี้ยก็ใส่หัวหมูป่าแล้วก็ไปสุ่มนะครับ อันนี้ก็แบบดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปีกค้างคาวกันเลยดีกว่านะครับ ปีกค้างคาวนี่ต้องไปตีไซตามะนะครับ แน่นอนว่าอยู่ด่านแบบถัดกันมาเลยนะครับนี่เราก็ตีไปเลยครับไซตามะ ตีไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของโตเกียวกูนะครับผม ถามว่าต้องไปตีตัวไหนนะครับ ใช่แบบตีโตเกียวกูหรือเปล่า ไม่ใช่นะผม เขามาตีตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ I am the fat ป๊าบวิ่งไปแบบตาเลือกกันนะผมวิ่งแบบ ผมไม่ปิวอ่ะเนี่ยผม เบรกก่อนนี่เป็นเสียงเบรกให้ด้วยนะครับ อันนี้บวก damage หนึ่งจุดสองห้า damage นะครับ ตีตัวไหนนี่ครับผมตีตัวนี้ครับ จากมหาเวทผนึกมารนะผมปาดเข้าให้นะครับสำหรับอันนี้ก็ตีตัวนี้ไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัว ต่อไปเป็นปีกมังกรนะผม ปีกมังกรตีตัวไหนวิ่งมาแล้วผม นี่แล้วเบรกแล้วครับ นี่ครับ ปีกมังกรได้จากตัวนี้นะครับ จากเรื่องสลามนะผม อ่า เราตีไปเลยนะครับ เป็นบวก หนึ่งจุดสี่ power ตีไปเลยครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ปาดไปครับผมปาดไป โอเคสำหรับปีกมังกร ตามมาด้วยปีกนางฟ้านะครับ ค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ปีกนางฟ้าปลดได้ยังไงครับ วิ่งมาแล้วผมแหมวิ่งยิงยาวมาแล้วผมปั๊บมาเบรกตรงนี้นะครับ นั่นก็คือต้องมาตีทาเคมิจิใช่ไหมทาเคมิจินะผมจากด่านอ่ารีเวนโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผม <laughs> โตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ นี่ฆ่าไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ ก็จะได้ปีกนางฟ้ามานี่โคตรเท่เลยนะผม แต่เราใส่เดินไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะทำ quest นะครับ เก็บวงเก็บเวลนี้ง่ายมากเลยนะครับ ใส่หมวกนี้ ตามมาด้วยปีกปีศาจนะครับ ปีกของแอสตาถามว่าตีตัวไหนไปดูครับผมไป ป๊าบแอบเหมือนจะเลยนะผมตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ผมนั่นคือตีตัวนี้ครับผมแม็กอะไรสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ จากแบ็คโคเวอร์นะนี่ผมเราก็ตีไปเลยครับสองร้อยห้าสิบตัว quest นี้ทำไว้ก็ดีนะ เพราะว่าบวก damage มาเยอะอยู่ เยอะเลยนะครับ นี่ผมก็ทำเรียบร้อยครับ ค่าสองร้อยห้าสิบตัว เดี๋ยวผมลองตีให้ดูแล้วกันนะครับ แบบว่ายังไม่มีบวกปีก ยังไม่ได้ใส่ปีก อ่ะตีปราบนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด เอ็น นะครับ แล้วพอใส่ปีกมานี่ผมจะใส่ปีกให้ดูนะครับ ปาดเขาให้อยู่ที่ สิบหกจุดเก้าแปด เป็นไง โอ้โห เพิ่มมาแบบเยอะอยู่นะ แน่นอนนะผมยิ่งเราตีแรงเท่าไหร่เขาก็จะคูณเยอะเข้าไปเท่านั้นนะครับ คือแบบโคตรดีนะครับป่าสายนี้ไปต่อนะครับผม ต่อไปก็มาถึงอันสุดท้ายนะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ นั่นนั่นก็คือเอ่อเป็นปีกนะครับ ถามว่าอยู่ด่านไหนแน่นอนนะผมอยู่ด่านของบีดเทพมรณะนะครับโอ้โหอยู่แบบด่านหลังสุดเลยนะป่างั้นเราก็วิ่งกันไปแล้วผมวิ่งไปยิงยาว ผ่านคิริโตะมาเลยครับแน่นอนครับผมแล้วก็มาเบรกตรงนี้ครับผมนี่มาตีตรงสองตัวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ เอ เอฟ เค ได้สบายนะผมแต่สุดท้ายแนะนำให้ไปยืนตีตรงนี้แล้วกันนะเราจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากนะผมต้องตีสองร้อยห้าสิบตัวนะครับนี่ตีตัวนี้เลยนี่เราก็หาเหลี่ยมประมาณนี้นะเดี๋ยวลองตีดูก่อนอ่ะเดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะครับนี่อาจจะต้องประมาณนี้อ่ะขยับหน่อยโอเคน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนเอ๊ะทำไมไม่ได้ไปเนี่ยประมาณนี้มั้งเออน่าจะได้ละมั้งโอเคนี่ครับผมยืนเหลี่ยมประมาณนี้นะครับเขาก็จะตีแบบสองเลยนะครับเราแบบไม่ต้องไปวิ่งให้เหนื่อยนะครับอันนี้คือแบบโคตรดีนะครับแล้วเราก็จะได้ปีกมาครับแม่เป็นปีกแบบปีกน้ำแข็งใช่ไหมตัวนี้มันเป็นตัวน้ำแข็งใช่ปะไม่รู้อะ <laughs> นะครับก็จะบวก power หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับโอ้โห ใครที่แบบว่าอยากฟาร์มแบบจุใจนะผมนี่เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับ ผมอยู่ตอนนี้หนึ่งสี่สามนะครับเข้าไปในวงคูณสิบสี่เป็น สอง เอส พี นะครับโหมีสี่มาด้วยนะนี่ยังไม่ได้เปิด power อะไรต่างๆนะครับ โคตรดีนะ เอ๊ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับระบบ Artifact นะผมเป็นระบบอุปกรณ์สวมใส่นะใครที่แบบว่าถูกใจชิ้นไหนแบบเอาไปเพิ่ม damage เพิ่ม power นะครับเอาไปเปิดหาตัว หาเงินนะผมมีหมดเลยนะครับนี่ก็แล้วแต่ใส่เลยครับผมแต่ว่าผมใส่อันนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าผมเก็บเวลอยู่ไง <laughs> ผมกำลังเก็บเวลคิริโตะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับ